สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปเกี่ยวกับปฏิกิริยาทางเคมีอินทรีย์นะครับ โดยผมอภิวิทย์บุญคงนะครับ เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือเป็นเรื่องของ Alkane แล้วก็ไซโคล Alkane นะครับ Alkane เนี้ยมันก็คือไฮโดรคาร์บอนสายยาวๆนะครับ ที่ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย ส่วนไซโคล Alkane ก็คือเป็นไฮโดรคาร์บอนที่อิ่มตัวแต่มีลักษณะโครงสร้างเป็นวง ก็เลยมีคำว่าไซโคลนำหน้านะครับ ซึ่งหลักๆปฏิกิริยาหลักๆเลยก็คือจะ เปลี่ยนจาก Alkane ไปเป็นอัลคิลเฮไลด์แล้วก็สามารถที่จะเติมไซโคล Alkane ให้กลายเป็น Alkane หรืออัลคิลเฮไลด์ได้นะครับ เรามาดูปฏิกิริยาแรกนะครับ ก็คือเป็นปฏิกิริยาฮาโลจิเนชันของ Alkane นะครับ ปกตินะครับฮาโลเจนมันก็จะมีตัวของ ฟลูออรีน โบรมีน คลอรีน แล้วก็ไอโอดีน ถูกไหมครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเราจะให้ตัวโบรมีนนะครับแทนตัวของฮาโลเจนนะครับ เราจะพบว่าเมื่อเรามี Alkane หน้าตาแบบนี้นะครับ ทำปฏิกิริยากับตัวของโบรมีนในที่ที่มีแสงนะครับ ย้ำนะครับปฏิกิริยาของ Alkane จะต้องทำในที่ที่มีแสง นะครับ เราจะได้ว่ามันก็จะเกิดการ แทนที่ไฮโดรเจนที่อยู่ตรงนี้ด้วยตัวของ โบรมีนนะครับ แล้วก็ได้ไอกรดนะครับ ในที่นี้คือกรดไฮโดรโบรมิก นะครับ หรือถ้าเป็นสถานะแก๊สก็คือไฮโดรโบรไมด์นะครับ ทำไมมันถึงต้องมีการแทนที่ตรงนี้นะครับ เราจะพบว่าถ้าเกิดเราไป search ตัวของ กลไกการเกิดปฏิกิริยานะครับ กลไกก็จะเกิดผ่านอิเล็กตรอนเดี่ยวหรือว่า radical นะครับ ซึ่งตัว radical จะมี reactivity นะครับ ของตัวของ tertiary มากกว่า secondary มากกว่า primary นะครับ เนื่องจากความเสถียรของ radical ของตัวของ tertiary จะสูงที่สุด แล้วก็ต่ำที่สุดก็คือ primary นั่นเองครับ intermediate นะครับ มันจะชอบเกิดในฝั่งที่มี reactivity สูงๆ แล้วก็มีความเสถียรของ intermediate สูงด้วย ดังนั้นมันก็จะ เกิดที่ตำแหน่ง tertiary ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เซตต่อไปก็คือเป็นเซตปฏิกิริยาการเติมของตัวไซโคล Alkane นะครับ ซึ่งเราจะพบว่า ตัวที่เติมได้เนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นตัวของสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าตอนถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็คือเรียกว่าเป็นไซโคลโพรเพนแล้วก็สี่เหลี่ยมคือไซโคลบิวเทนนะครับ เนื่องจากตัวของไฮโดรคาร์บอนที่อิ่มตัวนะครับ จะมี hybridization แบบ sp3 มันหมายความว่ามุมจะอยู่ที่ประมาณ 109.5 นะครับ แต่ว่าตัวของวงสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ มันจะบังคับมุมได้น้อยกว่า 109.5 มากพอสมควรทำให้มันเกิดความเครียดของวงเกิดขึ้นนะครับ วงมันก็เลยแบบพร้อมที่จะแตกออกตลอดเวลา ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราดูวงห้าเหลี่ยมแล้วก็วงหกเหลี่ยมนะครับ มันจะไม่เกิดปฏิกิริยา เพราะว่าตัวนี้ มัน วงตัวนี้พวกนี้มันก็สามารถที่จะบิดให้เกิดมุม 109.5 ได้นะครับ เรามาดูปฏิกิริยาการเติมกันนะครับ ปฏิกิริยาแรกก็คือเป็นปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันนะครับ ปฏิกิริยาไฮโดรเจเนชันก็คือเป็นปฏิกิริยาการเติมไฮโดรเจนนะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้แก๊สไฮโดรเจนกับตัวเร่งปฏิกิริยาตัวนี้คือนิกเกิลนะครับ มันก็จะทำการเปิดวงแล้วก็ เติมไฮโดรเจน 2 ตัวทำให้เกิดเป็นตัวของ Alkane สายยาวนะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยาฮาโลเจเนชันนะครับ ซึ่งปฏิกิริยาฮาโลเจเนชันก็คือ ต้องใช้ฮาโลเจนนะครับ อย่างที่พูดไป แต่ว่าปฏิกิริยานี้ไม่ต้องใช้แสงนะครับ ก็จะได้เป็นสารประกอบจำพวกไดเฮไลด์นะครับ สุดท้ายก็คือเป็นปฏิกิริยาไฮโดรฮาโลเจเนชันนะครับ ก็คือเราจะใช้กรดฮาโลนะครับ พวกไฮโดรคลอริกไฮโดรโบรมิกอะไรแบบนี้นะครับ มาทำปฏิกิริยาการเติมนะครับ ก็จะได้ เป็นการเติมไฮโดรเจนฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งก็เติมพวกฮาโลเจน ตัวนี้ก็จะได้เป็นอัลคิลเฮไลด์ธรรมดานะครับ